สวัสดีครับ เราอยู่กับช่วง ทางวิบาก
ไม่ใช่
คราวนี้เราอยู่บนรถ Fortuner เราจะไปเที่ยวไร่โกโก้กัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Please Don't Die ครับ
ก็เหมาะสมกับชื่อรายการอยู่นะ
อันนี้เหมาะสุดแล้วแหละตั้งแต่ที่ทำมาเนี่ย Please Don't Die
ความคาดหมาย
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ไร่โกโก้กันนะ เรามาอยู่กันที่โกโก้บ้านยอดนะครับ เป็นสวนโกโก้อยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ
วันนี้เราก็มาทำอะไรกัน
เรามาทำอะไรกัน
วันนี้ก็มาชมสวนโกโก้
เรามาทำอะไรกันที่นี่
มาชมสวนโกโก้
เรามาชมสวนโกโก้ครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูแบบผลโกโก้นะครับ แล้วก็จะพามา ชมสวนที่นี่กัน ไป เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน
ก็จะคำนี้มันดีนะ ทำเกษตรต้องหัวใจ ใจสู้อย่าตั้งนิ่ง
อ๋อคำดีใช่ไหม
ใช่ทำดีมีแดก บอกเนี่ยแฮชแท็กทำดีมีแดก
เฮ้ยทำดีมีแดก
ไป ไปครับเราไปเก็บโกโก้กัน
เออพี่เอ็มไปเลยพี่เอ็มไปเลย
ไปครับ โอ้โหอันนี้โกโก้ของจริงแล้วฮะ สีเขียว
นี่ข้างบน นี่ดู
สีเขียว
นี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยโกโก้สีม่วง
เก็บแบบหลายๆสีหน่อยเนาะ มามามาชิมกัน เอาสีแดงสีเหลืองสีส้มอย่าง
อ๋อมันไม่ใช่ความสุขใช่ไหม สีไม่ใช่ความสุข
เหรออ้าวเขียงอธิบายหน่อย
อันนี้สุกมากสุกน้อย
โอเค
ทำไมต้นต้นนี้เหมือน
ที่ทำไมสีมันต่างกันนะครับ
คนละเป็นนามเป็นลูกผสมคนละ
ลูกผสมคนละพันธุ์อ่าอันนี้คือผลโกโก้ที่สุก
อย่างนี้คือสุกแล้ว อันนี้ยังไม่สุก
ยังไม่สุก
อ่าแล้วก็ยังเล็กๆอยู่ก็จะเป็นสีแดงๆนะฮะ
ใช่
วันนี้สุกยังครับ สุกแล้ว
อ่าสุกยังครับ
สุกแล้ว
รายรายงานตัวหน่อยครับชื่อน้องอะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องอะตอม
เดี๋ยวนี้อะตอมจะเป็นไกด์ท้องถิ่นนะครับ
โอเคไปแล้วครับ
นะครับพวกเราไปดูไปครับนำเลยครับอะตอมครับ ตอมนำเลยครับ
ไป
ตอมนำอยู่ตอมหายไปเลย
เดี๋ยวจะสอนวิธีตัดลูกโกโก้นะครับโดยคุณวินัยเจ้าของสวน
อ่ะผมขอลองหน่อยได้ไหม
พี่เอก
อยากลอง
พี่เอกพี่เอก
ตอมค่อยเดินเลยครับตอมค่อยเดินครับ ค่อยเดินครับอ่า
นะครับประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าเขาลึกไปตรงนี้มันน่าจะเป็นตาดอกขึ้นมาใหม่
อ๋อมันก็จะแตกต่อได้อีกใช่ไหมครับ
เอาเอาลูกเอาลูกไหนที่ที่สุกที่สุกแบบกำลังกินเลยมีไหม
กำลังกินก็รุ่นก็ได้แล้วครับ
รุ่นนี้นะ
รุ่นนี้ครับ
ให้มันมีด้านหน่อยนะครับประมาณนี้ได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
เอ้ย
เอาละนะ
ได้
หันมาอีกทีอ้าวตอมหาย
โอเค
กิ้งไว้
อึ๊บ
ใช่ไหม
โอ้สวยงามเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โชว์ผลงานหน่อยโชว์ผลงานหน่อย
โอ้ยสวยงามมาก
ดูสองสีไม่เหมือนกัน
อ่าสองสีไม่เหมือนกันทำไมทำไมถึงไม่เหมือนกัน
คนละพันกันครับ
อ๋อคนละพันแต่นี่คือสุกแล้ว
ไม่อันนี้คนละพันนี่สองพัน
โอ้แพงยังเลย
ตันตะละลันตันโอ้โหลูกใหญ่และสวยงามมาก
ว่าตาย
เอ้สีเหลืองมาเชียว นี่สุกแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปแกะกินกัน
ด้วยอันนี้อร่อย
ยังไงถึงได้โกโก้มามามายังไงครับมาถึงตรงนี้
โกโก้เอ่ออันนี้ก็เมื่อก่อนๆเนาะพี่ทำงานของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงอยู่ที่นี่ ทีนี้ก็ทำเกี่ยวกับการเพาะต้นกล้าไม้อยู่แล้ว แล้วก็มีพี่อีกคนนึงก็คือพี่เอนี่แหละ อยู่เชียงรายแล้วก็พี่มีน้องคนหนึ่งทีมงานนี่แหละเขารู้จักกัน เขาบอกว่าทำไม ลองเอาโกโก้มาปลูกไหมอะไรเงี้ยเขาก็ส่งพวกผลสดเนี่ยค่ะ เอามาให้พี่เพาะ แต่มันก็ไม่ออกเพราะเราไม่รู้วิธีการเพาะพอ ไปไปมาๆสักพักหนึ่งเริ่มมีกระแสไอ้โกโก้ขึ้น แล้วก็ search เข้าไปใน Google ว่าเอ๊ะโกโก้มันคืออะไร ยังไงก็เริ่มสนใจที่จะปลูก พี่เขาก็ส่งเมล็ดอ่าเป็นผลสดเงี้ยค่ะ ให้เอามาเพาะในชุดแรกในปีห้าเก้าก็ประมาณมีประมาณห้าหกร้อยต้นเนาะที่เราทำกันอยู่ แล้วก็เอามาปลูกตรงนี้ประเดิม <laughs> ร้อยร้อยยี่สิบเก้าต้น
แล้วอย่างนี้นี่คือกี่ปีถึงจะให้ให้ลูก
อันนี้ถ้าออกเล่นๆแบบออกบ้างไม่ออกบ้างก็ประมาณสองปีค่ะสองปีไม่ได้ออกทุกต้นนะ มันก็จะอยู่ที่ความเจริญเติบโตของมันด้วย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองชิม เดี๋ยวเราลองชิมกันดูนะครับ สีเหลือง สีเหลืองกับสีแดงเนาะ
มีมีชื่อพันธุ์ไหมคะ
จริงจริงๆจริงๆโกโก้อ่ะมันมีมันมีหลายสายพันธุ์มากเลย เพราะฉะนั้นเวลามันมาบ้านเรามันผสมผสานมาเยอะมากอืมจริงๆก็มีคงมีเป็นร้อยเป็นพันแหละ แต่ว่าไอ้ที่ยังเหลือรอดอยู่จนปัจจุบันเนี้ยส่วนใหญ่ก็เป็นพันธุ์ชุมพรเขาเรียกว่าลูกผสมชุมพรเนาะเพราะว่ามันมาจากศูนย์วิจัยพืชสวนชุมพรที่เขาศึกษามาแล้ว แล้วเขาก็กระจายพันธุ์ให้เราเนาะส่วนใหญ่มันจะมันจะก็มีสองสี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เป็นสีเหลืองเนาะอีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็นสีแดงๆที่มันมีผสมมาบ้าง ทีนี้เราเดี๋ยวเราลองชิมกันดู
มัน
หมายถึงว่าเรากินดิบก็ได้กินสุก
นี้เลยเหรอ
ใช่
ถ้าถ้าดิบมันก็จะเปรี้ยวหน่อยพี่เหมือนมะม่วงเนาะ
มันก็จะอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่แต่อันเนี้ยก็ก็ค่อนข้าง
กินเลยฮะ
ถ้าพี่มาสวนพี่ก็กินนี้แทนน้ำเลยเพราะว่ามันจะทำให้น้ำลายแตก
ไม่ต้องเคี้ยวถึงเม็ดนะกินเฉพาะข้างนอก
เม็ดไม่ต้องกัดเหมือนเหมือนกินไอเนี่ยเหมือนกินมังคุด
มังคุดนะ
กินเหมือนกระท้อน
จริงๆจริงๆแล้วอ่ะที่ที่ตัดอย่างเงี้ยมันมีแกนมันอยู่เห็นไหม
มันจะขึ้นเป็นยวง
ใช่มันเป็นยวงอย่างเงี้ยแต่คือจริงๆอันนี้เราตัดมาจากต้นนะเนาะมันก็
เปรี้ยวกว่า
มันยังไม่ลืมต้นมันจะเปรี้ยวนิดนึงถ้าเกิดว่าทิ้งไว้สักวันสองวันเหมือนกล้วยอ่ะมันเริ่มสุกมันก็จะหวานขึ้นอีก
อ๋อต้องตักแล้วนั่น
นี่แต่ถือว่าโชคดีนะน้อยคนที่จะได้กินสดขนาดนี้
อื
ตัดจากต้นแล้วชิมเลยเนี่ยอืม
กินอะไร
หอมแบบ
อืม
อ่ะเคี้ยวมาแล้วไปแล้ว
เป็นไงคะ
ไหมคะ
มันมันมันขมนิดนิด
ข้างในข้างในเป็นอย่างนี้นะ
ผม
ข้างในเป็นเขาเรียกว่านิบ
เนี่ยใส่นี่
อ้าว
ใช่ไหม
นี่คือกินอันนี้
เพราะเขาไม่รู้
ใช่แต่ว่าอย่างเงี้ยคือมันยังไม่ได้ผ่านกระบวนการหมัก
อืม
มันก็หยิบมันก็จะเป็นยาง
อืม
ใช่มันมียาง
มันก็จะขมขมฝาดฝาด
อืมอืม
แต่พอเวลาเราหมักแล้วเนี่ยหมักประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยนะพอหมักเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ความขมความฝาดมันก็จะค่อยๆหายไปแล้วมันก็จะหอมโกโก้ขึ้นมาแล้วพอเอาไปตากจนแห้งเออต้องตากให้แห้งเหมือนข้างล่างอ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูพอมันแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยก็พร้อมที่จะเอาไปทำช็อกโกแลตแล้ว
อืม
ถ้าไม่หมักไม่ตากทำช็อกโกแลตไม่ได้มันมันไม่อร่อยมันเหมือนเม็ดดิบๆอะไรเงี้ย
อืม
อย่างเงี้ย
หมักนี่คือหมักอะไรอ่ะ
หมักเมล็ดค่ะ
หมักด้วยตัวมันเองกับยีสต์ธรรมชาติเนี่ยแหละครับเอ่อยีสต์ที่อยู่ในอากาศเราเนี่ยมันจะช่วยเปลี่ยนกระบวนการ
คือเราไม่ได้ add อะไรไปเลยใช่ไหม
อืมจริงๆอะธรรมชาติมันทำได้เลยอย่างเงี้ยเม็ดเนี้ยรากมันงอกแล้วเห็นไหม
อ๋อเห็นราก
มันอยู่ในพวงเนี้ยเห็นไหมตูดมันจิ้มขึ้นมาแล้วรากมันกำลังงอกครับทำไมรากงอกครับ
นั่งนานครับพี่
ปิดเลยดีกว่าจบเลย
ความงง
ทำไมทำไมเดี๋ยวนะเท่าเท่าที่ดูเนี่ยอันอื่นไม่งอกนะอันนี้
งอก
จะเริ่มงอกแล้วเพราะอะไรครับทำไมงอกงอกในฝักได้
มันมันเริ่มแก่แล้วมันโดนแดดค่ะต้นนี้จะโดนแดด
อ๋อแสดงว่าการที่ลูกผลมันโดนแดดเนี่ยมีผลด้วย
มีผลค่ะ
ครับ
แต่มันไม่ถึงกับเอ่อเป็นแดดเสีย
ครับ
เพราะว่ามันจะแดดเช้าแล้วก็บางบ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เมล็ดจะงอกเร็ว
ครับ
ปกติ
จริงๆงอกงอกอย่างนี้มาหมักก็ หมักก็ไม่ได้ละเพราะว่าเหมือนกับว่าพอเวลาเราหมักใช่ป่ะมันมีจุลินทรีย์เยอะแยะอะไรเงี้ยไอ้ตุ่มพวกเนี้ยมันทำให้เปลือกที่หุ้มอะ
เน่า
ข้างในอ่ะมันทะลุมาแล้ว
อ๋อ
จุเชื้อมันก็เข้า
ครับ
แปลว่าข้างในหมักไปมันก็เน่า
อ๋อ
แล้วส่วนใหญ่เวลาคนทำช็อกโกแลตพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเขาก็จะคัดทิ้งก่อน
อืม
เขาก็จะไม่ใช้ มันก็มีเปอร์เซ็นต์ของมันนะ คือถ้าถ้าคนทำเม็ดแห้งขายแล้ว แล้วมีอย่างเงี้ยเยอะๆอย่างเงี้ยเกินสามเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยราคามันก็จะตกอีก อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องรู้ว่าอย่างเงี้ยเขารู้ว่าต้นเนี้ยมันโดนแดด เออเพราะเขาก็ต้องเก็บก่อนที่มันจะไปถึงขั้นแบบนี้
อืม
เพราะบางคนบางคนโอ้โหบางบางคนเนี่ยรากมันงอกเป็นไม่เป็นแบบ
รวงนะ
ตัว อา เลยอ่ะเนี่ยก็คือใช้ไม่ได้
แต่เราดูจากข้างนอกไม่ไม่ได้เลยเนาะ
เนี่ยดูสิดูข้างนอกไม่รู้ดูรู้ไหม
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
มันไหม้เหรอครับพี่
ถ้าคนถ้าคนอยู่กับสวนเนี่ยแล้วเขาผ่าเองเขาจะรู้นะ
อืม
ว่าเอออย่างต้น
เออตอนแรกไม่เห็นพอเห็นปุ๊บ
ใช่ สีแบบนี้แล้วก็เอออย่างเงี้ยเขาเขาจะรู้
นี่มันไหม้ใช่ไหม
เขาเรียกว่าเลียแดด
มันดำไง
เขาเรียกว่าแดดเลียนานไปนิด
เออมันจะแก่จะดำสวยเนาะ
ข้าว
อ่ะพี่มันก็จะดำๆนะ
เนี่ยนะครับอ่ะเนี่ยดู
อ๋อ
เห็นไหม
โอ้โห
เห็นไหมมันมันเจริญเติบโตแล้วคือ
เป็นต้นแล้วอ่ะ
คือพอมันแก่ถึงจุดหนึ่งมันก็ต้องการที่จะสร้างต้นใหม่ของมันละธรรมชาติเป็นอย่างนี้
มะพร้าวป่ะนี่คือมะพร้าวนี่คือเนื้อมะพร้าว
เนื้อของ
เหมือนมะพร้าว
โกโก้กินได้
เนื้อเนื้อชั้นใน
เนื้อชั้นใน
ของโกโก้เนี่ย ส่วนใหญ่พวกนี้เราทำอะไรครับเกียง
ทำแกงเหรอ
ทิ้งครับ
โอ้ยจริงเหรอ
เอาเราไม่รู้จะเอามาทำอะไรใช่ไหมก็ทิ้งกับเปลือกเลยให้มันแห้งอยู่อย่างนั้น
กลิ่นหอมเลยนะกลิ่นเขาก็
กลิ่นหอม
ในตัวด้วยนะ
กินอร่อยนะเนี่ย
เอออยู่ที่พี่ก็บอกว่าถ้าทำโลชั่น
ใคร ยังไม่ได้ชิม
อืม
กลิ่นมันจะมี
แต่ว่าเวลา
มันจะเบานุ่มๆนะ
เวลากินกลิ่นไม่ออกมา
อ้าว
อืม
แย่อีกแล้วอ่ะ
เวลาดม
ฮะ
ใช่กะลา
อืมคล้ายๆมะพร้าวมันมี
ไม่แต่ความหอม
แล้วเราเห็นไหมนี่นี่เห็นไหมเห็นแกนสายไฟไหมมีห้าเม็ด
มีมีห้าจุดแปลว่าอะไรครับพี่
ฮะ
มีห้าจุด
ก็อย่างที่บอกไงว่าไอ้ไอ้พวกเนี้ยมันคือมันคือแบบผลของเมล็ดที่มันมีห้าห้าแฉก
อืม
เวลาเราผ่าปุ๊บมันจะเป็นห้าไง
อืม
นี่ก็คือท่อน้ำเลี้ยงมันแต่ละเม็ด
แต่ ห้าแฉกของแจ็คนี่หมายถึงไอ้นี่
เนี่ยพี่เห็นนะ
ใช่
รู้รู้
ถ้าถ้าเราผ่าถ้าเราผ่าอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะเป็นห้าแล้วมันจะเป็นรูปดาว
ไอ้ตรง นี้ อ๋อข้างในมันใช่ป่ะอ๋อไอ้นี่
เป็นผลไม้ห้าแฉก
มันเรียงหนึ่งไงพี่มันเรียงหนึ่ง
เมล็ดมันเรียงกันเป็นห้าเป็นห้าแถว
ห้าภูห้าภู
เป็นห้าภู
อ่า
อ๋อเออพอพี่กำลังมองข้างนอกมันไม่มันเกินห้าไง
มันดูไม่ออก
อืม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 
มันก็ห้านะพี่
สองสามสี่นี่ไงมันเป็นคู่เห็นไหม
มันก็ห้านะหนึ่งสองสามสี่ห้า
มาเป็นคู่
เออ
มันนับเป็นคู่เนี่ย
เป็นคู่เป็นหัวใจเป็นรูปหัวใจ
มันนับ ใช่
ที่ประเทศที่ปลูกโกโก้เยอะสุดตอนนี้ที่ไหน
แอฟริกาพี่
แต่เขาแปรรูป
หนูเคยเห็นพวกกาหน้าไอวอรี่โคสต์พวกแถบนั้นใช่ไหมคะ
เขาปลูกเยอะ
ปลูกแล้วเขาแปรรูปไหม
หน้าไอวอรี่
แปลมาเป็นผงให้ร้านหนู
เขาไม่ค่อยแปล
เขาขายเป็นแห้งมั้ง
คนที่คนที่ไปให้เขาปลูกก็คือพวกยุโรป
ใช่ไหม
อเมริกา
เพราะว่า
ส่งเป็นแห้งไป
เอาเงินไปลงทุนให้เขาปลูกแล้วก็ซื้อเม็ดกลับ
เทคโนโลยีเขาไม่น่าจะได้
เข้าใจ
เขาก็เลยแบบว่า
หมายถึงแอฟริกา
เขาปลูกกันมาเป็นเป็นสิบสิบปีเขายังไม่เคยกินช็อกโกแลตเลย
อืม
ก็เลยหลังช่วงหลังๆมาพวกพวก maker เขาก็เลยเขาก็เลยอืมบางคนเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันมันไม่แฟร์นะเพราะว่าปลูกแบบเขาขายได้เขาทำเม็ดแห้งขายได้แค่โลละสองเหรียญกว่าเอง
แปรรูปมา
สองเหรียญกว่ามันแค่หกสิบเจ็ดสิบบาทใช่ป่ะเจ็ดสิบบาทคือปลูกยังไงขายยังไงก็ไม่มีทางก็จนอ่ะอืมแต่เขาไม่มีอะไรจะเป็นรายได้เขาเลยบ้านเขาไม่มีข้าวไม่มีอะไรเขามีแต่โกโก้
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องของโกโก้อะพอฝรั่งที่เป็นยุคสมัยใหม่เขาก็จะบอกว่าโอ้โหโกโก้เหรอไปซื้อจากไหนเนี่ยมันใช้แรงงานเด็กหรือเปล่าใช้พื้นที่ป่าหรือเปล่าเป็นสลาฟเป็นแบบแรงงานทาสอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันใช้ปริมาณเยอะมากในการเอามาทำ
ถูก
เราต้องใช้แรงงานทุกฝีมืออยู่ดีเครื่องจักรเขาช่วยมันไม่ค่อยไม่
ใช่แล้วส่วนใหญ่อะ
ใช่ไหม
เราเราเห็นไร่เห็นสวนอย่างนี้อยู่แล้วมันไม่มีเครื่องจักรเข้าไปทำงานได้อยู่แล้วมันคนล้วน
ๆ
เดินตัดเดินอะไรได้หมด
เดี๋ยวพี่แจ็คจะพาไปดูถังหมักนะครับ
นิ้วเริ่มเย็นแล้วอากาศเย็น
เราก็
โอ้ไม้อย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ยพอพอเขาเก็บมาแล้วก็แกะแกะใช่ไหมครับแกะแล้วก็เอาตัวเนื้อมันอะมาเข้ามาเข้าถังหมักแบบนี้โอ้โห
โอ้ได้กลิ่นได้กลิ่นเลย
เนี่ยเนี่ยถังหมักเป็นอย่างนี้
นี่คือถังหมัก
ใช่
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีรอบหมักเนาะ
อ่าอันนี้หมักเสร็จแล้วเขาก็จะเอาใบตองมาลองก่อนเนาะแล้วก็เอาผดเอาเนื้อขาวตัวเนี้ยเข้ามาหมักให้เต็มเลย
ว้าว
นะครับแล้วก็มันจะมีกระบวนการมันก็ต้องคลุก
ให้
อากาศเข้าเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งมันถึงจะหอมแล้วก็ได้ที่พอได้ที่เสร็จปุ๊บก็ขึ้นตากแล้วก็ขึ้นตะแกรงตากแบบเนี้ย
อ่าก็จะขึ้นตาก
แดดวันสองวันแรกมันหนาว
พี่แจ็คอันนี้คือ
อันนี้อันนี้คือตากแห้งแล้ว
ตากแห้งแล้ว
เม็ดกาแฟไอ้เม็ดโกโก้เนี่ย
เนี่ยอันเนี้ยนี่นี่เขาต้องตากตากต่อนะเนี่ยเพราะว่า
ยังไม่แห้งใช่ไหม
หรือโดนอะไร
อืม
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือ
ดูดีจัง
นี่เห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยตากจนแห้งละนี่ไงเปลือกเนี่ยที่เอาไปทำ
โกโก้
คาสคาร่า
อ๋อ
เอาไปชงชาโกโก้เนี่ยกับเปลือกนี้แหละ
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องมันต้องถ้าจะเอาไปทำขนาดนั้นจริงอ่ะมันต้องโตกับเกษตรกรให้สะอาดกัน
อืม
เขาจะต้องบรรจงนิดหนึ่งต้องดูแล
ให้ออกมาเป็นแผ่นๆให้มันนั่นหน่อย
ดีๆ แล้วเราก็ไป
ตัวนี้ไปทำชา
ใช่ส่วนตัวเนี้ยก็เอาไปโม่ทำช็อกโกแลต
อืม
กินได้เลยนะนิบ
ที่แจ็คบอกส่งโรงงานนี่คือมามาเป็นแบบนี้
ตากจนแห้งแล้วล่ะ
มันจะกินกินเลยอ่ะกินกาแฟเลยไอ้กินโกโก้เลยอ่ะ
จะเป็นผลไม้
เป็นไงพี่
สั่งเอาโกโก้ผงอาทิตย์ที่เป็นอย่างเงี้ย
เนาะ แต่ความเปรี้ยวยังเยอะอยู่
โอ้
แต่กลิ่นอ่ะใช่
เป็นอย่างนี้เลย
อืม
โอ้
โกโก้เลยเนาะ
โกโก้คือโกโก้
อืมนี่คือโกโก้
ถ่ายท่านี้อืมมันคือโกโก้
อืมคือโกโก้จริงๆเฮ้ยอร่อยโมกินยัง เนี่ย
ติดติดอะไรเป็น
แรกนึกว่าแบบเอ้ยโกโก้เขาแบบไปตั้งกินเองอ๋อนี่เขาเอามา
อย่างมีถุง
จริง
อืม
กลิ่นโกโก้มันเปรี้ยว
ก็คืออันเนี้ย
มันคือ
เอาไปเอาไปเอาหนิบไปโม่ให้เป็นช็อกโกแลตก่อน
ใช่
แล้วหลังจากนั้นพอมันเหลวปุ๊บเขาก็ไปบีบ
เอาน้ำ
น้ำมันออกกากก็เอามาทำผงโกโก้
แต่ว่าช็อกโกแลตเขาไปใส่นมอะไรอย่างนั้นเพิ่ม
ก็แล้วแต่
มันก็แล้วแต่วิธี
แล้วแต่ละ
แต่แค่เหมือนกับมันเรียกกันคนละอย่างแต่มันมาจากอันเดียวกัน
มันมาต้นทางเดียวกัน แต่ลูกเหมือน
ก็ดีนะวันนี้ได้มาดูสวนโกโก้ได้มาตัดวิธีเลือกผลที่จะเราไปตัด
อืม
ไปผ่าเทส
อืม
กินกันดิบๆเลย
เออ
ซึ่งอร่อยมากอร่อยกว่าที่คิด แล้วก็เราได้รู้วิธีการปลูกเมล็ดมันอ่ะเราจะทำยังไงจึงจะสามารถไปปลูกเป็นต้นโกโก้ได้
อืม
แล้วก็จากเมล็ดมันเหมือนกันเราไปไปทำวิธีการหมัก
อืม
แล้วก็ไปตาก
อืม
จะมาตั้งผ่านกระบวนการมาเป็นโกโก้ที่เรากินกัน ซึ่งตอนนี้ก็
ไม่ได้ยินเลย
โกโก้ในไทยยังน้อยอยู่เนาะ
อืม
ใช่ ซึ่งพี่แจ็คก็กำลังผลักดันอยู่ตอนเนี้ยซึ่งอนาคตก็ผมว่าก็น่าจะเติบโตแหละเพราะว่าแถวภาคใต้ก็เขาก็พยายามผลักดันเหมือนกัน
อืม
แถวโกโก้อะใช่
อืม
ครับ
สถานที่อาบอสทำงานฮะ มีคนแย่งจีบจีบเฉา ชง ชงเอาแฟนไปแล้ว
โอเคติดตามฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
อยู่ในว่า
PaiYa Family นะครับ พอแล้วเขิน